สวัสดีครับมื้อนี้ มาเติม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับผม ให้กับต้นเขาอายุได้เดือนครึ่ง นี่ครับต้นเขาเดือนครึ่ง ประมาณนี้ครับผม ใส่วิธีง่ายครับผม ง่ายๆสำหรับวิธีของผม ทำเกษตรแบบง่ายๆ แบบง่ายแบบสบาย ครับหยอดไป ลองใส่กับไรเบอรี่มั้งครับผมนี่ วันนี้ไรเบอรี่มันก็สิบ่ค่อยมีปานใดดอก เพราะว่ามันเป็นดินถมใหม่ เขามันเลยเกิดบ่ค่อยดี ไปถ้าเอาแนวครับผมไปถ้าเอาพันธุ์ได้ยัก สอบหนึ่งก็ยังดี ตามมีน้ำปล่อยไว้ครับผม เกษตรแบบง่ายๆ ส่ำนี้แหละครับผมวิธีใส่ของผม ครับมึงเขา ได้ ปานวันที่26พฤษภา นี่ครับ กาสีประมาณนี้ครับนี่ จบเรียบร้อยครับผมแค่นี้แล้วผมใส่ไปแล้ว 2-3 ขวดแล้วครับนี่ ขวดที่3หน้าประมาณ3งาน ใส่เฉพาะหมองมีน้ำครับหมองบ่มีน้ำก็บ่ได้ใส่ ครับ สำหรับมื้อนี้ครับผม <coughs> ฝาก เทคนิควิธีการใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบง่ายๆ ไทยบ้าน สร้างศิลป์ครับผม ทำนา อินทรีย์วิธีง่ายๆครับผม สวัสดีครับ